Recording ครับ โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ สวัสดีครับครูชื่อครู THANAKORN นะครับ INTHISAN นะครับหรือว่าครูโฟกนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ การติวข้อสอบออนไลน์ของเราที่เราจะสอบในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้หรือวันจันทร์ที่ถึงนี้นั่นเองนะครับ ผมก็จริงๆครูทำไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่าก็อยากให้นักเรียนนะครับ เปิดดูนะครับสำหรับใครที่เปิดดูคลิปตอนนี้นะครับ ขอให้นักเรียนได้เต็มกันทุกคนนะครับผม <coughs> ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องที่เราจะสอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราเรียนไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะครับ ผมเรื่องแรกคือเรื่อง noun นั่นเองนะครับ noun คืออะไรครับ เปิดไปครับ นี่ครับ noun คือ noun หรือคำนามนะครับ หมายถึงคำที่ใช้แทนคน สัตว์ สิ่งของหรือสถานที่นะครับผมโดย noun เนี่ยหรือคำนามนะครับ หากแยกเป็นประเภทออกมาเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น abstract noun คำนามนามธรรม concrete noun คำนามรูปธรรม หรือจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ countable noun หรือคำนามที่นับได้ เช่น uncountable noun นั่นเอง แต่ในที่นี้นะครับ ครูสอนนักเรียนไปแค่ สอง อย่างนะครับ เรามาดูว่า สอง อย่างที่ครูสอนไปนะครับ คืออะไรนะครับ มาทบทวนความจำกันนะครับผม อ่านะครับ อันที่หนึ่งนะครับ คือ singular noun นั่นเองนะครับ คุ้นไหม น่าจะคุ้นนะครับ ครูย้ำเสมอนะครับ singular noun คือคำนามเอกพจน์นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันว่า singular noun หรือคำนามเอกพจน์หมายถึงอะไรนะครับ singular noun หรือคำนามเอกพจน์นะครับ หมายถึงคำนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของที่มีเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับผม แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะเฮ้ยว่าคำไหนมันคือคำนามที่เป็นเอกพจน์นะครับ เราจะมีจุดสังเกตนะครับ เรามาดูจุดสังเกตนะครับ แดงๆข้างล่างนะครับเขาบอกว่าจุดสังเกตนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคำนามเอกพจน์จะมี a หรือ an นำหน้านะครับ หรือจะไม่มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าการเติม a an เป็นยังไง เพราะว่าครูออกข้อสอบนะครับ โอเคนะครับ หลักการเติม a และ an นะครับ หน้าคำนามเอกพจน์นะครับผม อันนี้มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่ครูสอนไปแรกๆเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร พยัญชนะและสระในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนจะทำได้นะครับ เขาบอกว่านะครับ a จะเติมไว้ด้านหน้าของคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะครับผม เช่น boy boy b o y นะครับ b เป็นพยัญชนะหรือเป็นสระครับ B เป็นพยัญชนะนั่นเองนะครับผม ถ้า B เป็นพยัญชนะดังนั้น a จึงต้องเติมคำหน้านำหน้าว่า boy ซึ่งก็จะกลายเป็นคำนี้ครับ boy เป็น a boy นะครับผม อ่า โอเคเนาะครับคำต่อไปนะครับเพราะว่า cat cat นะครับ C A T cat นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว C C เป็นพยัญชนะ ดังนั้น a จึงเติมไว้หน้าคำว่า cat เป็น a cat นะครับผม นี่คือจุดสังเกตการเติม a นะครับ คราวนี้ แล้ว an ล่ะ จะเติมไว้หน้าอะไรครับ เขาบอกว่า an จะเติมไว้ด้านหน้าของคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนั่นเองนะครับ สระมีอะไรบ้างครับ A E I O และ U นั่นเองนะครับ มี ห้า ตัวแต่นะครับ ข้อนี้เอาข้อสอบนะครับ ถ้านักเรียนฟังจบนะครับ นักเรียนจะได้ฟรีนะครับ แน่นอน หนึ่ง ข้อนะครับ นอกจากจะมี A E I O U นะครับผม สระพิเศษในภาษาอังกฤษนะครับ จะมีหนึ่งตัวคือตัว Y นั่นเองนะครับผมนี่ได้แล้ว หนึ่ง คะแนนนะครับเอาละกลับมาดูตรงคำว่า an ครับว่า an จะเติมด้านหน้าของคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระครับ เช่นคำว่า egg egg นะครับ E W G egg แปลว่าไข่นะครับ ถ้าเติม an เข้าไปก็จะเป็น an egg an egg นะครับผมคำหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นกันนะครับ อีกหนึ่งคำคือ ant a n t ant นะครับ ขึ้นต้นด้วย a a เป็นสระนะครับ ดังนั้นเติม an เข้าไปเป็น an ant นะครับผม นี่คือหลักการเติม a และ an นะครับครูใส่ไว้ประมาณ ห้า ข้อนะครับ ถ้าใครฟังอยู่ก็น่าจะทำข้อสอบได้นะครับ โอเคครับ เรื่องต่อไปครับ การเติม a an นะครับผม คราวนี้นะครับ singular noun ไปแล้วนะครับ อันต่อไปคือคำว่า plural noun นั่นเองนะครับ หรือคำนามพหูพจน์นะครับผมคำนามพหูพจน์คืออะไรเขาเขาบอกว่าคำนามพหูพจน์หรือ plural noun เนี่ยหมายถึงคำนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของที่มี สอง อย่างขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เอกพจน์คือ หนึ่ง อย่างเท่านั้นนะครับ แต่ plural คือ หรือพหูพจน์เนี่ยใช้กับ สอง อย่างขึ้นไปนะครับ จุดสังเกตนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคำนามพหูพจน์เนี่ยจะมีการเติม s es และ ies ท้ายคำดังนี้นะครับ เรามาดูหลักการเติม s es และ ies ท้ายคำกันนะครับอ่านะครับ คราวนี้เรามาดูหลักการเติม s และ es กันก่อนนะครับ เขาบอกว่าหลักการเติม s หรือ es นะครับ เพื่อเปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์ เอกพจน์จะเป็นสีเหลืองๆ เห็นไหมนักเรียน นี่นะครับ เอกพจน์เป็นคำนามพหูพจน์พหูพจน์จะเป็นสีชมพูนะครับ เขาบอกว่าข้อหนึ่ง S จะเติมกับคำนามเอกพจน์จำสีไว้นะครับ เอกพจน์ทั่วไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นคำนามพหูพจน์ เอกพจน์ทั่วไปนะครับ เช่นคำว่า a cat a cat a cat คือแมวหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราอยากบอกว่าแมวหลายตัวดังนั้นเราต้องเติม s เข้าไปเป็น cats cats นะครับ แปลว่าแมวตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปหรือแมวหลายตัวนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคือคำว่า dog dog d o g นะครับ dog นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น dogs เติม s นะครับผมนี่คือหลักการเติม s กับคำนามเอกพจน์ทั่วไปเพื่อเปลี่ยนเป็นคำนามพหูพจน์นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ สอง es เขาบอกว่า es เนี่ยจะเติมกับคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s double s ch sh x z และ o บางตัวด้วยนะครับผมแล้วมาดูตัวอย่างครับ เขาบอกว่าคำแรกนะครับ a bus a bus bus ลงท้ายด้วย s นะครับ bus คำนี้แปลว่ารถบัสนะครับ a bus คือรถบัสหนึ่งคัน แต่ถ้าอยากเป็นรถบัสหลายคันต้องเติม es นะครับ เพราะว่า bus มันลงท้ายด้วย s ซึ่งเข้ากับข้อกฎของมันตัวนี้นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย s ให้เติม es เป็นคำนี้จาก a bus กลายเป็น buses buses นะครับ เป็นบัสหลายคันนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งคำนะครับ F O X fox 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 แปลว่าหมาจิ้งจอกนั่นเองนะครับ มาดูคำว่า fox fox มันลงท้ายด้วย x ซึ่งเข้ากับกฎข้อนี้ครับ ดังนั้น fox ถ้า fox หนึ่งตัวจะเป็นคำว่า fox เฉยๆ แต่ถ้าเป็น fox หลายตัวให้เติม es เข้าไปเป็น foxes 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 โอเคนะครับจำไว้นี่การเติม es ในคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s double s c h h h นะครับ แล้วก็ x z และ o บางตัวด้วยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับ หลักการเติม I E S นั่นเองนะครับ อันนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะครับนะ ถ้านักเรียนตั้งใจก็น่าจะได้นะครับ ผมเขาบอกว่าหลักการเติม I E S เพื่อเปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์เป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองนะครับ I E S จะเติมกับคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y โดยนะครับ ฟังให้ดีจะแบ่งเป็น สอง ประเภทดังนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y นะครับ หน้า y เป็นสระนะครับ ให้เติม s ได้เลย แล้วมาดูกันว่าหน้า y เป็นสระอย่างไรนะครับ เช่นตัวอย่างเขาบอกว่าคำว่า boys boy นะครับ boy คือเด็กผู้ชายนั่นเองนะครับ สะกดด้วย b o y นะครับ เรามาดู y ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลย เรามาดูครับ Y ตรงนี้นะครับ Y หน้า Y เป็นตัว O O เป็นสระไหม O เป็นสระนะครับ ถ้าหน้า Y เป็นสระให้เติม s ได้เลยจากคำว่า boy เด็กผู้ชายหนึ่งคนก็จะกลายเป็นคำว่า boys นะครับ เป็นเด็กผู้ชายหลายคนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ หน้า y คือ o ซึ่งเป็นสระดังนั้นเราเติม s เข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมสีเดียวกันไหมครับ นี่นะครับ ต่อไปคำนามเอกพจน์นะครับ ที่ลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นพยัญชนะนะครับผม เมื่อกี้เป็นสระนะ คราวนี้เป็นพยัญชนะนะครับ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะครับ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es หรือเติม ies นั่นเองนะครับ ตัด y ออกเติม ies นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับคำว่า body body แปลว่าร่างกายนั่นเองนะครับ body สะกดด้วย b o d y b o d y นะครับ เขาบอกว่าถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะครับ เรามาดูหน้า y นะครับ หน้า y คือตัว d ถูกต้องไหม เขาบอก d เป็นพยัญชนะ ดังนั้นเขาบอกว่าให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับ จากคำว่า body นะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า bodies bodies นะครับ b o d I e s นะครับ หน้า y เป็น d ซึ่งเป็นพยัญชนะนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น i e s นะครับผมนี่คือการเติม s e s i e s ในคำนามที่เป็นเอกพจน์ เพื่อเปลี่ยนเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองครับจำไว้ให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจำสับสนกับคำกริยาไม่ได้นะครับผมอ่าเรื่องต่อไปครับไปเร็วๆกันเลยนะฮะเรื่องต่อไปนะครับที่ครูสอนคือเรื่องของ pronoun ครับ pronoun หรือคำสรรพนามนั่นเองนะครับ ไปต่อครับเรามาดู pronoun คืออะไร pronoun คือคำสรรพนามนะครับ หมายถึงคน ไม่ใช่คำที่ใช้แทนคำนามใช้ได้แทนได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับนะคำสรรพนามคือใช้แทนคำนามนั่นเองนะครับผมนะอ่าเรามาดูคำศัพท์ที่คุณรู้เกี่ยวกับ pronoun หรือคำสรรพนามนั่นเองนะครับ มี เจ็ดคำนะครับ he แปลว่าเขาใช้กับผู้ชายนะครับจำไว้ he ใช้กับผู้ชาย she แปลว่าหล่อนใช้กับผู้หญิงนะครับ it แปลว่ามันใช้กับสัตว์และสิ่งของ I แปลว่าฉันนะครับ you แปลว่าคุณ we แปลว่าพวกเรา และ they แปลว่าพวกเขานั่นเองนะครับจำสีเขียว ชมพูและม่วงนะครับให้ดีนะครับผมนะต่อไปครับเราไปเร็วกันเลยนะครับอ่าคราวนี้นะครับอีตัวสรรพนามเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสามสรรพนามนะครับผมสิ่งที่ครูสอนไปนะครับถ้าเราจำได้มันจะเป็นรูปตารางนะครับผมมีช่องเขาเรียกสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งเอกพจน์บุรุษที่สองนะครับคราวนี้วันนี้ครูจะมาแยกเดี่ยวให้นะครับฟังให้ดีและตั้งใจนะครับข้อสอบออกเยอะมากนะครับเรื่องสรรพนามนะครับผมมาดูอันที่หนึ่งครับเขาบอกว่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือผู้พูดนะครับบุรุษที่หนึ่งคือผู้พูดนะครับมีสองคำคือ I และ we นะครับเรามาเริ่มที่ I ก่อนเขาบอกว่า I คือประธานสรรพนามเอกพจน์นะครับ บุรุษที่หนึ่งหมายถึงผู้พูดเพียงคนเดียวนะครับ I คือผู้พูดเพียงคนเดียวนะครับ ประธานสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งนะครับผมคำที่สอง we we คือประธานสรรพนามพหูพจน์ บุรุษที่หนึ่งหมายถึงผู้พูดหลายคนนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับผม I คือหนึ่งคน we คือตั้งแต่สองคนขึ้นไป I ผู้พูดหนึ่งคน we ผู้พูดหลายคนนะครับ นี่คือสรรพนามเอกพจน์ เอ้ยสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือผู้พูดนั่นเองนะครับ มีสองคำคือ I และ we นะครับ ต่อไปครับ แน่นอนต้องเป็นสรรพนามบุรุษที่สองคือผู้ฟังนั่นเองนะครับ นี่จำง่ายๆนะครับ ผู้ฟังจะมีแค่ you อย่างเดียวนะครับ you เนี่ยจะใช้ได้เป็นทั้งประธานสรรพนามเอกพจน์ และประธานสรรพนามพหูพจน์บุรุษที่สองนะครับ คือใช้ได้ทั้งสองอย่างคือเป็นได้ทั้งผู้ฟังคนเดียว และเป็นได้ทั้งผู้ฟังหลายคนนะครับผมนี่จำง่ายมาก you บุรุษที่สองผู้ฟังหลายคนและคนเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะครับ ติวกันเนาะนะครับ อันที่สามนะครับสรรพนามบุรุษที่สามนะครับ หมายถึงผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเอง เมื่อกี้มีผู้พูด มีผู้ฟัง ตอนนี้เราก็ต้องมีคนที่เรากำลังพูดถึง ผู้ที่เรากำลังกล่าวถึงนั่นเองนะครับ มันจะมีอยู่สี่คำนะครับ ในบุรุษที่สามตรงนี้นะครับจำไว้ นี่ครูดอกจันไว้แล้วแดงๆนะครับผม กลุ่มที่หนึ่งนะครับ มีคำว่า he she และ it นะครับ he ใช้กับอะไรเอ่ย he ใช้กับผู้ชาย she ใช้กับผู้หญิง และ it ใช้กับสัตว์และสิ่งของนะครับ คราวนี้ he she it เขาบอกว่าหมายถึง ประธานสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่สามหมายถึงผู้ที่เรากล่าวถึงเพียงคนเดียวหรือสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับผม คนเดียวหรือสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับ he ใช้กับผู้ชาย ผู้ชายคนเดียว she ใช้กับผู้หญิง ผู้หญิงคนเดียว และ it ใช้กับสัตว์สิ่งของ สัตว์ตัวเดียว และสิ่งของหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ อ่า ต่อไปคราวนี้สองนะครับ they คือประธานสรรพนามพหูพจน์ บุรุษที่สามหมายถึงผู้ที่เรากล่าวถึงหลายคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป เราจำแค่ he she it เพราะมันจะไปเชื่อมโยงกับอันต่อไปนะครับ คือเรื่อง verb นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้อีกทีก่อนจะจบนะครับ โอเค ไปเรื่องต่อไปกันเลยครับผม verb นะครับ verb คืออะไร verb ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าคำกริยานั่นเองนะครับ verb หรือคำกริยานะครับ หมายถึงคำที่แสดงถึงการกระทำนั่นเองนะครับ นะ การนอน การกลิ้ง การเดินอะไรคือการกระทำหมดนั่นคือคำกริยานั่นเองนะครับ เขาบอกว่าหลักการใช้ verb นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ เขาบอกว่าหากประธานของประโยคเป็นเอกพจน์ เอกพจน์แสดงว่าประธานมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมคำกริยาหรือ verb จะต้องเติม s es หรือ ies นั่นเองนะครับผม โดยนะครับจำไว้ให้ดีประธานที่จะเติม s ประธานเฮ้ยคำประธานที่คำกริยาจะเติม s es และ ies นะครับ มีแค่ he she และ it เท่านั้น ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน สัตว์หนึ่งตัว สิ่งของหนึ่งชิ้น จำแค่นี้พอ he she และ it ถ้าประธานเป็น he she และ it คำกริยาจะเติม s es หรือ ies เสมอนะครับมาดูข้อที่สองเขาบอกว่า หากประธานเป็นพหูพจน์นะครับคำกริยาหรือ verb เนี่ยไม่ต้องเติม s es หรือ ies นะครับผมเนาะประมาณนี้คราวนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยคนะครับ โครงสร้างของประโยคก็จะประกอบด้วยประธานบวกกริยาบวกกรรมนะครับผมบางประโยคมีแค่ประธานกับกริยาก็ได้นะครับ คราวนี้ประธานในภาษาอังกฤษก็จะใช้แค่ สอง อย่างนะครับ คือ noun กับ pronoun นั่นเองนะครับผม pronoun ที่ครูสอนคือ he she it นั่นเองนะครับ ถ้าเราแทนได้ก็คือตอบได้เลยนะครับ ถ้าประธานเป็นผู้ชายหนึ่งคน กริยาเติม s นะครับ ถ้าประธานเป็นผู้หญิงหนึ่งคน กริยาเติม s ประธานเป็นสัตว์หนึ่งตัว เป็นสิ่งของหนึ่งชิ้น กริยาเติม s นะครับ แต่ถ้าประธานเป็นนอกเหนือจากนี้นะครับ กริยาไม่ต้องเติม s นะครับผม กลับมาดูกันต่อโครงสร้างของประโยค ประธานใช้ noun และ pronoun นะครับ กริยาเป็น verb และกรรมเป็น object นะครับผม โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูหลักการเติม s es และ ies ใน verb กันครับ หลักการเติม s es นะครับก่อนเนาะ เรามาดูนะครับ หลักการเติม s es ใน verb นะครับ หนึ่ง s สามารถเติมกับคำกริยาทั่วไปได้เลย เช่นคำว่า walk walk W A L K walk แปลว่าเดินนะครับ walk คำนี้ไม่มีอะไรพิเศษ มันคือคำกริยาทั่วไปนะครับ ดังนั้นเราเติม s ได้เลยนะครับผม อีกคำหนึ่งคือคำว่า run run I run นะครับ run แปลว่าวิ่งนะครับ เป็นคำกริยาทั่วไปให้เราเติม s ได้เลยนะครับผม เรามาดูอันที่สองครับ es จะเติมกับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s double s c h x และ z และ o บางตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคำนามนะครับจะมี h h เข้ามาอีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้จำไว้ s double s c h x แล้วก็ z แล้วก็ o บางตัวนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า kids Kiss นะครับ K I double S นะครับ K I double S kiss แปลว่าจูบนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันลงท้ายด้วย double S เข้ากฎของเราตรงนี้นะครับ ดังนั้น kiss คำนี้ก็จะกลายเป็นคำว่า kisses kisses ถ้าลงท้ายด้วย double s ให้เติม es ลงไปจำสีนะครับ นี่เห็นไหมครับจำสีนี้นะครับ นะ แล้วก็มาเติมสีนี้นะครับผม kiss กลายเป็น kisses นะครับ อีกหนึ่งคำคือคำว่า do นะครับ do ลงท้ายด้วย o ดังนั้น do ก็จะกลายเป็น does นะครับ d o e s นะครับ นี่การเติม es และ s นะครับ ต่อไปนะครับ อันสุดท้าย หลักการเติม ies นะครับ คล้ายกันกับการเติม s และ es ใน noun เลยนะครับ เนาะ หลักการเติม ies นะครับ ในคำกริยานะครับ ies จะเติมกับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y โดยจะแยกออกเป็น สอง ประเภทเหมือนกันกับคำนามเลยนะครับ แยกแยะให้ออกแล้วสามารถรีกลับมาดูได้นะครับผม เขาบอกว่าคำกริอันที่หนึ่งนะครับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะครับ ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลยนะครับ เหมือนกันกับคำนามนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า buy buy b u y buy ที่แปลว่าซื้อนั่นเองนะครับ เราสังเกตเลยนะครับ buy สะกดด้วย b u และ y มาดูกฎครับเขาบอกว่าถ้าคำกริยานี้ลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นสระ สระมีอะไรบ้างล่ะครับ I U V D เอ้ยไม่ใช่ A E I O U A E I O U นะครับ ถ้าหน้า y เป็นสระ U เป็นสระใช่ไหมครับ ดังนั้นคำว่า buy ตัวนี้เติม s ได้เลยนะครับ b u y buy เป็น buys นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป อันที่สองเขาบอกว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นพยัญชนะนะครับ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับ รวมเป็น ies นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า cry c r y cry นะครับ cry ที่แปลว่าร้องไห้นั่นเองนะครับ เราสังเกตตัวนี้สะกดว่า c r และ y นะครับ หน้า y นะครับ เขาบอกว่าถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะอ่ะ r เป็นพยัญชนะไหม r เป็นพยัญชนะดังนะครับผม ดังนั้นให้เปลี่ยน y ตัวนี้เป็น i นะครับ แล้วเติม es เข้าไปนะครับ จากคำว่า cry ก็จะเป็นคำว่า cries cry เป็น cries นะครับผม โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบของเรานะครับ ก็มีประมาณ สามสิบ ข้อนะเรื่องพวกนี้ที่ครูสอนไปวันนี้นะครับ จะที่ครูติวให้วันนี้จะมี ยี่สิบ ข้อ และ สิบ ข้อสุดท้ายจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคริสต์มาสให้นักเรียนไปดูในการ์ดที่นักเรียนเขียนได้หรืออ่าหนังสือสมุดที่นักเรียนจดลงไปได้นะครับผม ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับเนาะคะแนนเต็ม สิบ นะครับ ขอให้ได้เต็มกันทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้านักเรียนเข้ามาดูนักเรียนจะได้คะแนนเยอะแน่นอนเชื่อครูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะนักเรียน เปิดเทอมเจอกันนะครับ บ๊ายบาย